สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย นักเรียนจะทราบการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์ และก็สังคมนะครับ สติปัญญาแต่ละช่วงของชีวิต แล้วก็วิเคราะห์อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น แล้วก็วิเคราะห์สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับ เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม แล้วก็สติปัญญาแต่ละช่วงวัยของชีวิตนะครับ อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมนะครับ สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการของวัยรุ่น จะมีวัยทารก วัยก่อนเรียนนะครับ วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยสูงอายุ อิทธิพลของสังคมที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นครับ วัยทารกนะครับ วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม แล้วก็สติปัญญาแต่ละช่วงของชีวิต มนุษย์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญานะครับ แต่ละช่วงวัยนะครับ จะแบ่งออกเป็น 6 อย่างนะครับ 6 วัยนะครับ วัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ วัยทารกนะครับ คือวัยตั้งแต่แรกเกิดนะครับ จนถึงอายุครบ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเอง มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆดังนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ทารกแรกเกิดก็จะมีน้ำหนักประมาณ 3,000 กรัมนะครับ จนอายุ 1 ปีนะครับ จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่า 2 นะครับ ส่วนสูงทารกแรกเกิดจะมีความยาวหรือว่าส่วนสูงประมาณ 54 เซนติเมตรนะครับ จนอายุครบ 1 ปี ก็จะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 1.5 เท่าของความสูงเมื่อแรกเกิด 3นะครับขนาดรอบศีรษะทารกแรกเกิดนะครับจะมีขนาด รอบศีรษะประมาณ35เซนติเมตร นะครับ เมื่ออายุ1ขวบหรือว่า1ปีนะครับ จะมีขนาดรอบศีรษะประมาณ45เซนติเมตร ต่อมานะครับฟันซี่แรกนะครับ จะขึ้นเมื่อทารกอายุประมาณ 6-8 เดือน เมื่ออายุครบ1ปีจะมีฟันประมาณ12ซี่ นะครับนักเรียนควรจำไว้นะครับ12ซี่นะครับเมื่ออายุ 6-8 เดือนนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์ นะครับ 1-3 เดือนนะครับ ส่งเสียงร้องเมื่อรู้สึกหิว นะครับหรือว่ารู้สึกเปียกแฉะจากการขับถ่าย รู้จักยิ้มเมื่อถูกหลอกหยอกล้อนะครับ ร้องไห้เมื่อมีอารมณ์เศร้าหรือโกรธนะครับ ทำเสียงดังเมื่อดีใจนะครับ ต่อมานะครับ 4-6 เดือนนะครับหัวเราะเสียงดังนะครับแสดงอารมณ์ชัดเจนเมื่อโกรธ หรือว่าร้องไห้เมื่อถูกขัดใจ ต่อมานะครับ เมื่ออายุ 7-9 เดือนนะครับ ก็จะมีอารมณ์กลัวเพิ่มขึ้น แสดงความรักด้วยการโอบกอด ร้องไห้เมื่อถูกดุ ต่อมานะครับ 10-12 เดือนนะครับแสดงอารมณ์ดีใจ เสียใจมากขึ้น เมื่อมีคนเล่นด้วยจะหัวเราะเสียงดัง การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับทารกจะมีพัฒนาการทางสังคม โดยมีความสัมพันธ์กับผู้ที่ใกล้ชิดนะครับเช่นบิดามารดา พี่เลี้ยง พี่น้องที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน นะครับก็จะมี พัฒนาการมีความสัมพันธ์กับคนที่เลี้ยงมาหรือว่าใกล้ชิด ต่อมานะครับเมื่ออายุ ประมาณ 1-2 เดือนนะครับจะจ้องหน้าและตอบสนอง ผู้ที่ หยอกล้อได้นะครับ 3นะครับ อายุ3เดือนชอบให้มี คนมาอยู่ใกล้ๆนะครับ 4นะครับอายุ 4-5 เดือน ก็จะ สนใจคนพูด ต่อมาอายุ6เดือนนะครับเริ่มกลัวคนแปลกหน้า ต่อมานะครับอายุ12เดือนจะเริ่มเรียนรู้ด้วยการเล่นกับผู้อื่นได้ นะครับชอบเล่นกับพี่น้องและคนใกล้ชิด การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะครับ 1จะแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหวนะครับแสดงท่าทางโต้ตอบ เริ่มมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น ด้วยการเริ่มพูดทีละคำ วัยก่อนเรียนนะครับก็คือวัยตั้งแต่อายุ 1 ปีจนถึงอายุครบ 6 ปีเต็มนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆดังนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ เด็กวัยก่อนเรียนก็จะมีพัฒนาการที่เจริญเติบโต ด้านน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงช้ากว่าวัยทารก ฟันของเด็กวัยก่อนเรียนนะครับ จะเป็นฟันน้ำนม มีระยะเวลาขึ้นของฟันโดยประมาณดังนี้นะครับ อายุ 1 ปีจะมีฟันน้ำนมขึ้นประมาณ 12 ซี่ อายุ 2 ปีจะมีฟันน้ำนมขึ้นประมาณ 16 ซี่นะครับ ดูตามนะครับ อายุ 3 ปีจะมีฟันน้ำนมเกือบครบ 20 ซี่ อายุ 6 ปีนะครับ จะมีฟันน้ำนมครบ 20 ซี่ และเมื่อฟันน้ำนมหลุดไปจะมีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่นะครับ นี่คือฟันของเด็กวัยก่อนเรียนนะครับ จะมีฟันน้ำนมมีระยะเวลาขึ้นของฟัน โดยประมาณนี้นะครับอย่างที่กล่าวมา นี่คือรูปภาพนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ อารมณ์ของเด็กวัยนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ว่ามีระยะสั้นนะครับ อารมณ์โกรธ อารมณ์ดีใจจะเกิดขึ้นได้บ่อย แล้วก็เปลี่ยนแปลงง่าย ต่อมานะครับ อายุ 2 ปีเริ่มจากอิจฉาผู้อื่น แต่ก็ยังกลัวคนแปลกหน้าอยู่นะครับ ต่อมานะครับ อายุ 4 ปีขึ้นไปจะมีการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับ รู้จักทำตัวเป็นที่รักของครอบครัวนะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อเข้าเรียนระดับอนุบาล ก็จะมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังขาดประสบการณ์ในการเล่นกับเพื่อนอยู่นะฮะ จึงทำให้เกิดการทะเลาะกันเพราะแย่งของเล่นกันอยู่นะครับ ต่อมารู้จักการปรับตัวเข้ากับผู้ใหญ่ รู้จักการเข้าสังคมมากขึ้นนะครับ จากการอบรมสั่งสอนของครู พ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเองการเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะครับ เมื่ออายุ 1-3 ปีนะครับ สติปัญญาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น มีความสนใจสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกตานะครับ หรือว่า สิ่งที่ สามารถเลียนแบบผู้ใหญ่ได้ นะครับสิ่งใหม่ๆ พูดรู้เรื่องขึ้นนะครับใช้ภาษาคล่องขึ้นแล้วก็มีความสนใจ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆอยู่ นะครับข้อ2นะครับอายุ4ปี เริ่มพูดเป็นประโยคได้สมบูรณ์ขึ้น นะครับก็คือพูดจบประโยคแล้วก็รู้คำศัพท์มากขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะนับเลขได้แล้ว นะครับเข้าใจเรื่องเวลาแล้วก็เริ่มถามและต้องการคำอธิบายโดยละเอียด นะครับ ต่อมาอายุ5ปีนะครับใช้ภาษาสัมผัสได้ดีขึ้นแล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็น นะรู้จักใช้เหตุผลในการ อธิบาย นะครับข้อที่4นะครับอายุ6ปีแล้วก็พูดได้อย่างคล่องแคล่วนะครับรู้จักเหตุและผล นะครับ ช่างซักถามสนใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนและผู้ใหญ่ได้ เรามาดูใบงานนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะครับ และสติปัญญาแต่ละช่วงชีวิต 1.1 นะครับให้นักเรียนสรุป การเปลี่ยนแปลง ในวัยเรียนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ด้านต่างๆอย่างไรบ้าง นะครับก็คือด้านร่างกายมีอะไรบ้างนะครับเช่นการเจริญโตนะครับพัฒนาการ นะครับส่วนสูงเป็นยังไงนะครับก็ด้านจิตใจอารมณ์ นะครับ สังคมเป็นยังไง ก็คือสังคมส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงเรียนนะฮะ ด้านจิตใจและอารมณ์นะครับต่อมาด้านสังคมก็คือการรวมกลุ่มกับเพื่อนนะครับชอบเล่นเป็นกลุ่มนะครับไม่ชอบเล่นคนเดียวนะฮะ ด้านสติปัญญานะครับก็คือมีความคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับรู้จักแก้ปัญหารูปธรรมได้นะครับนี่คือตัวอย่าง คำตอบในวัยเรียนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนสรุปการเปลี่ยนแปลง นะครับของวัยรุ่นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ